เอส อี ครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ บริษัทสยามอีทโซลูชั่นจำกัดมหาชนครับ ดู fact sheet ก่อนทำอะไรนะครับ เคยเห็นแวบๆอยู่นะ ธุรกิจบริการ อืม จำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมประเภทปั๊มสูบส่งน้ำนะครับ น่าจะติดตั้งในโรงงานด้วยไหม อืม ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ เอส อี ครับ รายย่อยถือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นบุคคล โอ้ บุคคลหมดเลยนะ เอ๊ะ เอ๋ คนสุดท้ายใครเอ่ยนะครับ อ่า คนสุดท้ายใครเอ่ย ลองไปหาชื่อกันดูนะ ใครเอ่ยนะครับ โอ้ เป็นคนคนหนึ่งที่ผมดูใน YouTube บ่อยมากนะครับ ผมถือว่าเป็นอาจารย์หนึ่งคนเลยนะ คนนี้นะ งบการเงิน หนี้น้อยครับ สินทรัพย์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน หนี้ร้อยกว่าล้าน กำไรโต สามสิบห้า ล้าน ยี่สิบหก ล้าน สามสิบห้า ล้าน สี่สิบ ล้านครับ ถือว่าโตนะ แต่ก็ไม่ได้โตอะไรสูงนะครับ เอา อี ดี ครับ เกิน สิบ นะ ปันผลก็เกือบดีครับ แต่ยังไม่ ยังไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ดูกราฟ เอส อี ครับ ดูกราฟ เอส อี ครับ ราคาปัจจุบัน สองจุดเจ็ดสอง ราคาเส้น สองร้อย วันบาท สี่สิบ เป็นขาขึ้นแน่นอนครับ ดูภาพใหญ่ครับ โอ้ ก็ไม่แปลกนะที่แกถือ เข้าตลาดมาปี สองพันสิบเจ็ด ครับ น่าจะเป็นหุ้น ไอ พี โอ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สร้างดอยไว้ให้จ้า ห้าบาท ห้า ตังค์ ลงมาปรับฐาน circuit breaker ครับ โดนตลาดตกใจลงมา เก้าสิบเอ็ด สตางค์ โห กลุ่มผมคุยกันแต่เช้าเลย เรื่องได้คืนเงินจากไม่ได้หุ้นเงินติดล้อนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทรนก่อนครับ อืม เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า เอส อี เนี่ย ขึ้นแข็งแรงต้องประมาณสักบาทสิบ บาทยี่ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่าประมาณบาทยี่บาทสามถึงจะมองเป็นขาขึ้นนะครับ ขยายหน่อย หุ้นตัวนี้ เอส อี เนี่ย เทสสองร้อยวันสองรอบ นี่หนึ่ง ย่อซึมสอง เทสปุ๊บไม่หลุดไปเลยครับ เนี่ยต้นเทรนอยู่นี่ ต้นเทรนอยู่นี่ครับ ต้น trend step สองอยู่นี่ ตอนนี้ step สามไปแล้วนะครับ step สามไปแล้วแต่ไม่เป็นไรวัดเป้าได้นะ อันเนี้ยน่าเก็งกำไรครับน่าเก็งกำไร ทุกอย่างเขาดีหมดครับบริษัทมันเอาในแนวคิดผมนะทุกอย่างดีหมดขึ้นไปแนวต้านสำคัญไม่ใช่เรื่องแปลกอ่านะครับผมให้แนวคิดประมาณนี้นะ มันไม่มีอะไรจะเสียครับ มันก็ทรงตัวอยู่ได้ครับในพื้นฐานบริษัทครับ แนวรับแรกสองบาทหกสิบสองสตางค์แนวรับถัดมาสองบาทยี่สิบสองสตางค์ครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่สองบาทสี่ตังค์เอาง่ายๆ เอส อี อย่าหลุดสองบาท อย่าเห็น หนึ่งจุดเก้าเก้า อะไรเงี้ยไม่ work ไม่ work คุณขึ้นมาขนาดนี้คุณต้องดันต่อเลยนะครับย่อมาได้ก็ระยะนี้ก็พอนะครับแนวต้านแรกสองบาทแปดสิบหกครับโอ้มองไม่เห็นแนวต้านถัดไปเลยปึ๊บอ่าเห็นกองนี้ไหมครับกองนี้ไหมครับเนี่ยเนี่ยไม่ผ่านง่ายๆแน่เนี่ยกลุ่มเนี้ยเนี่ยนะครับเราก็มองที่จุดนี้ก่อนนะครับมันก็ใกล้ห้าบาทแล้วไงถูกไหมมันก็ใกล้ห้าบาทแล้วมันก็ต้องมีแรงขายไปธรรมดาคุณคิดว่าข้างบนมีคนติดเยอะไหมล่ะ ไอ พี โอ อ่ะชอบไปเทรดกันไหมล่ะพอเทรดเสร็จปุ๊บก็ติดเออพอทุกคนคิดว่าเปิด ไอ พี โอ มาต้องวิ่งก็วิ่งเหมือนกันครับแต่มันวิ่งพักเดียวมันก็ลงไงถูกไหมเพราะคน ไอ พี โอ เขาก็เทขายไงบางคนกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับสรุปแผน เอส อี ครับแนวรับแรก สองจุดหกสอง แนวรับหลังพิงฝา สองจุดสองสอง และ สองจุดศูนย์สี่ เอส อี ห้ามหลุด สอง บาทนะครับแนวต้านแรก สองบาทแปดสิบหก ถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยเจอกัน สาม บาท สามบาทยี่สิบสอง สามบาทห้าสิบหก และ สามบาทแปดสิบเก้า มองแค่นี้ก่อนเนาะมองแค่นี้ก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าผ่าน สามบาทแปดสิบเก้า ไปได้เนี่ยเห็นเลขกลมๆ ห้า บาทนะนะครับตอนนั้นก็ต้องแบบเป็น volume แบบรุนแรงขาขึ้นแบบรุนแรงนะครับ volume เข้ามาลุมกันนะแล้วดันขึ้นไปนะประมาณนี้เนาะนะครับ เอส อี ก็ประมาณนี้ครับ ไหนๆก็ดูแล้วเนาะ ดูหน่อย ว่าเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหรือยังนะครับ เขาเป็นหุ้น ไอ พี โอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ละ โหอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนะ สองจุดเก้าแปด อีกนิดเดียวนะครับตัวนี้ถ้าเกิดมีโอกาสถึงประมาณสักสามบาทเนี่ยอาจจะย่อพักตัวก่อน นะย่อพักตัวก่อนเพราะเขาขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็ SE ก็ประมาณนี้ครับแต่จะบอกอยู่ว่าหุ้นตัวเนี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรเสียเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินเลยนะครับแล้วก็มีรายใหญ่ที่เรารู้จักถืออยู่ด้วยถึงแม้จะเป็นรายสุดท้ายก็เถอะถือน้อยก็เถอะแต่เขาก็ถือเพราะเขาถือหุ้นคุณค่านะครับคนนี้นะอืมผมจะบอกว่า SE เนี่ย ถ้าย่อแล้วผ่านสามบาทได้อีกครั้งหรือขึ้นไปยืนสามบาทได้แบบ เป็น week week อ่ะเออเป็น week week อ่ะนะ มีโอกาสไปถึงห้าบาทกลมๆได้นะครับอ่า SE ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ